พวกเราฮาละจุคฮะก็วันนี้เราก็จะไปแจกของที่เป็นทริปเล็กๆนะที่แบบว่า
ไม่ได้เลิศหรูอะไรมากมายนะ
คนแบบไร้บ้านอ่ะ คนแบบไร้บ้านอ่ะเข้าไม่ถึง บางคนก็แบบว่า ไม่รู้ว่าตรงไหนมีที่แจกใช่ไหมแต่ว่า
ใช่
เราก็ จะเข้าถึงพวกเขาอ่ะก็คือว่ากลมกลืนกับพวกเขาหน่อยแต่วันนี้เราจะปลอมตัวแบบเข้าไปหาเขาเราก็จะมี วันนี้เราก็จะมีนมแล้วก็แซนด์วิชแซนด์วิชเพิ่งทำวันนี้นะอยู่ได้ประมาณเจ็ดวันจะจะบอกให้เขากินก่อนแล้วกัน
นม ก็ปลากระป๋อง
แล้วก็ปลากระป๋องแล้วเราก็มีมีแมส แล้วก็ ถั่ว ให้เขาไว้กินเล่นหน่อยแล้วก็มี เสื้อเป็นเป็นเสื้อแขนยาวทั้งหมดเลย
ใช่
กระสอบหนึ่งอ่าอันนี้ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราแพ็คของกันเลยดีกว่า
นี่ครับโหเสื้อบอกเลยว่าเสื้อสภาพดีมากนี่เลยเขาให้มาเนี่ย บอกเลยแบบเจ๋งอ่ะ
แจก แบ่งไหมมีแขกของแบ่ง ขนมของกินไหมคนละรับ นะ ได้รับมามันมีแมสมีน้ำมีหนม แล้วก็มีเนี่ยขนมปังเนี่ยมีเสื้อด้วย แบ่ง แบ่ง มีเยอะมีเยอะได้มาตรงนู้นเนี่ย เอามาแบ่งให้ เดี๋ยวไปกินนะมีขนมปังด้วยมีนม เอาไปเลยเอาไปเอาเอาให้ ไปนะ ใส่ได้เสื้อหนาวไว้คลุม
ตะกี้ตอน
ได้มาแบ่งกันมีน้ำมีมีแมส
อ๋อครับขอบคุณมากอ๋อตอนเที่ยงก็แจกจริงแล้วครับผม
มี มีเสื้อมีมีนี่ด้วยนะมีขนมปังด้วยนะ
อ๋อ
กระป๋อง
ครับผม อืม
คนละชุด
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณเขาแจกกันเนี่ยแล้วตัวเองมีแล้วเหรอ
ได้แล้วผมได้
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับผมขอบคุณมาก
ผมกินแล้วผมอิ่มแล้ว ครับ
ขอบคุณ
ครับไปนะ
อ๋อโชคดีขอบคุณครับ
ครับผมครับ ไม่หลุดไม่หลุด ไม่หลุดเดี๋ยวแป๊บนึง ไม่หลุด กินข้าวยังอะนะ ทำอะไรอยู่นั่งทำอะไร นั่งทำอะไร เหรอ กินข้าวยังอะนะไม่มีเสื้อเหรอเสื้อ เหรอ เอาไหมล่ะ กินข้าวอ่ะ มีแล้วเหรอ แบ่งไหม มีผมได้ได้มาเยอะเนี่ยแบ่งกัน ไม่มีน้ำมีหนมเนี่ย เนี่ย มีแซนด์วิชมีมีแมสด้วย ไม่ไม่ให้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  ไม่แบ่งกันแบ่งกันนี่หมี เออ ไม่เอาไว้กินเอาไว้กิน เออผมมีผมมี เออ มีผมมีอยู่ แบ่งกันแบ่งกันไม่เป็นไรนะเก็บไว้หรือนะให้คนอื่นก็ได้ผมให้นะ นี่อันนี้อันนี้ไว้กินอันนี้ไว้กินนมแมสน้ำเสื้อไว้ใส่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมให้กินโอเคครับ ครับผมไปนะ ครับ เดี๋ยวไปไปข้างหน้า กินข้าวกันยังเอา แบ่งงานคนละชุด มีเสื้อด้วยมีขนมปังด้วย มีมีแมสด้วยนะขนมปังกินกินได้กับนม
ครับ
สามชุดนะแบ่งกันแบ่งแบ่งกันนะครับ สามชุด เสื้อเลยนะ ไปแล้วนะ
ขอบคุณครับ
ครับ กินได้นะขนมปังกินได้เลยนะทำใหม่วันนี้ ผมครับครับผมครับ ฮะ ฮะ เจ๊ ป้าครับ เสื้อกันหนาว แบ่งกัน มีเสื้อ มีแมส มีขนมปังด้วยนะครับผม ไปกินนะมีมีเสื้อหนาวด้วยนะ ครับ แบ่งกันแบ่งกัน กินอะไรยังอ่ะ กินอะไรยัง กินข้าวไหม มีหนมมีเสื้อด้วยมีเสื้อ แบ่งกันแบ่งกันผมได้มาอิ่มแล้ว มีน้ำเนี่ยมีขนมมีแมส ผมให้ผมให้ เอาผมให้ครับ ทำไมไม่เอา ทำไมไม่เอาอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมให้ไม่มีอะไรหรอกผมให้ แบ่งกันแบ่งกัน ทำอะไรอ่ะ นะกินข้าวยังครับ
ยังครับ
มีเสื้อไหมผมมีเสื้อแบ่งกันไหมผมผมแบ่งให้ผมได้รับมาจากนู้นเยอะ
เหรอ
ครับ
ข้าวเหรอ
มีมีเสื้อมีขนมปังมีมีแมสด้วยนะ
เหรอ
มีแมสแล้วก็มีขนมปังกินได้เนี่ยแล้วก็มีน้ำ มีปลาป๋องนะแบ่งงั้นผมได้มาเยอะครับ นะไว้ไว้ใส่เสื้อหนาว อยู่ตรงนี้เหรอ
ว่ามาออกมาจากโรงพยาบาลวันนี้ก็นอนวันนี้
เป็นไรฮะ
ผมโดนไปมาแขนหัก
อ๋อโดนตีมาแขนหัก โห น่าสงสารนะครับ
หมอก็ให้ยามันเนี่ยมันโทรบอกสอง
อ๋อ หมอให้ยามา โอ้ยน้ำน้ำร่วง ผมหยิบให้
มาก
เขาโดนตีมาแขนหักนะฮะเขาเพิ่งออกจากโรงพยาบาลนะทุกคน ครับเสื้อไว้ใส่นะ ผมมีขนมขนมปังกินได้นะขนมปัง แล้วก็ปลาป๋องมีน้ำมีแมสด้วยมี ผมผมแป้งนู้นก่อนนะ ครับผมครับโชคดีนะ
ครับผม ขอให้โชคมีชัยครับ
ครับ เดี๋ยวดู น้าเขาขายพวกไอ้นี่นะกระเทียมขาย มีขายของด้วยนะขายกระเทียมขาย หอมขาย พริก ด้วยนะ เขามองอยู่นะ เขามานอนอยู่แต่ว่าเขามีขายของขายพริกด้วยนะ ขายแบบ เล็กๆน้อยๆอ่ะเดี๋ยวเราจะให้เขานะ น้ากินข้าวยัง เนี่ยผมได้มาเยอะเลยของก็แจกนู้นนะ แบ่งคนละชุด
เอามั่งลุงก็มีแล้ว
มีเสื้อด้วย อ่าเอาไว้กินผมให้ แบ่งกันเนี่ยผมมี มีมีปลาป๋องมีเสื้อมีแมส
อะไรอ่ะ
มีขนมปังมีนมเอาไว้กินเผื่อเผื่อหิวแบ่งแบ่งกัน
เออ แจกเสื้อด้วยเหรอ
นะ ใช่แจกเสื้อด้วยเขาแจกเสื้อด้วย มีปลาป๋องเผื่อไว้กิน อ่าผมไปแล้วนะ
ครับครับ
ครับ ครับ ขายอะไรอ่ะ อ๋อ ครับไปนะ
ครับไอเนี่ยเอาไอ้ต้นกินไหม
อ๋อไม่เอาลุงเก็บไว้เถอะ ไม่เอาผมมีผมอิ่มแล้วผมกินข้าวตรงนู้นมาทีนี้ ครับ ขอบคุณครับ ครับ ก็พวกเราก็แจกไอ้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็ต้อง เขาเรียกอะไรอ่ะ บางคนก็ไม่เอา บางคนก็กลัวกลัวผมแล้วก็เขาก็เดินหนีนะ แต่มีเมื่อกี้มีเคสคนหนึ่งอะแขนหัก น่าสงสารมากเลย แล้วก็ เพิ่งออกจากโรงพยาบาลด้วยก็ได้ยามาเมื่อกี้นี้ผมก็ไม่รู้ ไม่รู้จะทำยังไงได้ก็ได้ ได้แต่ช่วยเขา
คือเราทำ
เท่าเท่าที่ช่วยอ่ะ
อ่า
ต้องขอขอบคุณชื่ออะไรนะพี่ออย
อ่าพี่ออยผู้ใจดี
ที่ที่ช่วย ช่วยเสื้อผ้ามากระสอบหนึ่ง แล้วก็ขอบคุณ เอ่อน้องที ที่ที่ที่อยู่ในทีมงานเรา เพจฝากเพจน้องด้วย เพจไออะไรนะ
บังเอิญบังเอิญ
เพจบังเอิญ
อืม
ที่เป็นเสื้อมือสองก็ขอบคุณครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยผู้สนับสนุนเราก็ ใครนะ
จี ทูจี หนึ่งหกแปด
อ่า จี ทู จี เบ็ด หนึ่งหกแปด
ใช่
เออก็ฝากไว้ด้วย จี ทู จี เบ็ด หนึ่งหกแปด มีอะไรมั่งมีทุกอย่างที่คุณเลือกสรรมือถือนั่นแหละทำให้คุณมีตังกินหนมรวยได้ ไม่เชื่อก็ลองแอดเข้าไปก็ขอขอบคุณ จี ทู จี เบ็ด หนึ่งหกแปด ด้วยครับ
ใช่
เออขอฝากไว้ด้วยอยากจะเล่นอะไรมีทุกอย่างมีทุกยี่ห้อเล่นอะไรกันอ่ะ
ขอให้มีขอให้มีขอให้มีอะไร
มีหมดอ่ะ ในยามเนี้ย ไหนช่วยได้เราก็ช่วยกันเนาะแต่คนไทยเขาก็ไม่แล้งน้ำใจกันอยู่แล้วอะ
ใช่มีน้ำใจกันเสมอแหละ
แต่ถ้า ช่วยได้กันช่วยเยอะมันมันก็ดีอะก็ฝากด้วยเอ่อพวกเราฮาละจุกก็ยังทำช่องแบบว่ากวนตีนอยู่ก็ เล่นเกมด้วยแกล้งคนด้วยก็ยังมีอยู่คลิปดีๆ
เราเออรวมๆกันไปดีกว่าพูดง่ายๆรวมๆทำกันไป
อ่าแล้วก็มีทริปเล็กๆที่เราทำกันคือเป็นทริปเล็กๆนะก็ฝากนะครับถ้าชอบพวกเราก็กดไลค์กดแชร์
กด subscribe
กด subscribe ให้ด้วยนะครับ